สวัสดีลูกค้า เอฟ ซี และสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ จะพาลูกค้ามาดูวัวที่มาจากแม่สอดนะครับเป็นวัวราคาเล็กนะครับ ชุดตั้งฝูงนะครับชุดนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเพศเมียทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด สิบสามตัวนะครับชุดนี้นะครับ ตัวเล็กไม่ใช่นะครับเอาว่าตัวนี้ก่อนเลยครับตัวนี้ว่าราคา ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับหนึ่งตัวนะครับพิเศษต่างหากนะครับ ส่วนพวกนี้ตัวละ หกพันสามร้อย นะครับ คูณสิบสามตัวตัวที่หนึ่งนะครับนี่นะครับอายุดีครับโครงสร้างดีครับดูการกินนะครับ ฉีดยาพยาธิบำรุงก็ปล่อยเลี้ยงได้เลยนะครับหนึ่งตัวนะครับ นี้ตัวที่สองนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ตัวที่สามนะครับมีสิบสามตัวนะครับตัวละ หกพันสามร้อย นะครับ ตัวละ หกพันสามร้อย บาทนะครับคูณสิบสามตัวไปเลยสมาชิก นี่นะครับอายุดีทุกตัวนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะเปิดราคาเล็กไปหาหาโตนะครับวันนี้ นี่นะครับโครงสร้างดีทุกตัวนะครับ ไป ไป ไล่ไล่ดูนะไล่ไป เดี๋ยวดูกันชัดๆนะครับ นี่นะครับ ชุดตั้งฝูงนะครับ ลงทุนไม่ถึงแสนนะครับ ได้งัวไปสิบสามตัวนะครับ สิบสี่ทั้งตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาก็ยังคุยกันได้นะครับ นี่นะครับ เรายังมีอีกหลายตัวครับอีกเยอะนะครับ สนใจตัวไหนก็แอดไลน์หาผมได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ดนะครับ หรือมาดูกันที่หน้าฟาร์มก็ได้นะครับที่อำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยนะครับ ราคาก็ คุยกันได้เลยนะครับต่อรองกันได้เลย นี่นะครับชุดนี้น่าสนใจมากครับกินฟางกินหญ้าเก่งมากนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่ออีกชุดนะครับ เรามาดู ต่ออีกชุดนะครับไปดูตัวผู้กันก่อนนะครับมีหนึ่งชุดนะครับชุดนี้มีสิบสามตัวนะครับสำหรับ สายขุนนะครับเป็นเพศผู้นะครับ ลูกค้าปลายทางทางภาคอีสานนะครับถ้าสนใจเป็นพวกตัวผู้เข้าขุนก็มาดูได้นะครับที่หน้าคอกผมหรือว่าแอดไลน์หาผมได้นะครับ ชุดนี้จะมีสิบสามตัวนะครับนี่นะครับหนังดีๆนะครับ อายุดีๆนะครับแก่สักทุกตัวนะครับ นี่นะครับ ดูครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับสิบสามตัวครับบอกไว้ตัวละ แปดพัน บาทนะครับสิบสามคูณ แปดพัน เลยนะครับ หรือว่า แปดพัน คูณ สิบสาม ตัวนะครับ นี่ครับ วัวอายุประมาณแปดเดือนขึ้นนะครับไป นี่นะครับดูกันชัดๆครับพี่น้อง ไปลงไป สำหรับท่านใดชอบตัวผู้เข้าขุนนะครับหรือว่า สนใจเป็นเพศผู้ก็ เอาเอาไปขุนได้เลยนะครับ ทางเรายังมีอยู่นะครับรุ่นนี้นะครับมีสิบสามตัวนะครับ นี่ครับ ถ่ายยาพยาธิบำรุงก็พร้อมเข้าขุนได้เลยนะครับ จะมีตัวนี้นะครับย่อมกับเขาตัวหนึ่งนะครับดูนะครับสมาชิกนี่นะครับ นี่ครับมีย่อมประมาณสองตัวนะครับแต่ก็อายุดีนะครับ โตสิบเอ็ดตัวนะครับ นี่ครับ โอ้โหตัวนี้อ้วนดีนะครับนี่นี่นี่อ้วนดีครับสมบูรณ์ดีครับตัวนี้นะครับ นี่ครับสำหรับ ลูกค้าที่ชอบตัวผู้ก็เอาไปได้เลยนะครับยกซุมไปเลยสิบสามตัว ราคาก็ยัง คุยได้นิดหน่อยนะครับราคาก็ยังคุยได้นิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูตัวเมีย กันนะครับไปดูตัวเมียที่ว่า เลี้ยงไว้อยู่ในไทยนะครับนานแล้วแต่ว่าเป็นวัวมาจากแม่สอดนะครับ ซึ่งได้เลี้ยงอยู่ในไทยได้ ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนแล้วนะครับ จะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดราคาวัวตัวเมียกันต่อนะครับ มาดูต่อกันอีกหนึ่งชุดนะครับชุดนี้มี เก้าตัวนะครับ เป็นวัวที่มาจากแม่สอดเหมือนกันนะครับแต่เป็นวัว มาอยู่ในพื้นไทยนานแล้วนะครับจึงอ้วนสมบูรณ์นี่นะครับ เมื่อกี้มันเป็นชุดที่วัวเพิ่งลงมาจากแม่สอดนะครับเป็นวัวใหม่นะครับ วัวเก่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเลี้ยงไว้อยู่ในไทยนานแล้วนะครับจะผิวสวยอ้วนดีนะครับสมบูรณ์นะครับนี่ ชุดนี้เราจะทำการเปิดราคาในตัวละ แปดพัน บาทนะครับ มีเก้าตัวนะครับ แปดพัน คูณคูณเก้าเลยครับสมาชิกลูกค้า นี่นะครับ อ้วนสมบูรณ์ทุกตัวนะครับโอ้โห นี่ครับ สดใสร่าเริงแข็งแรงนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ ไปลงไป นะครับวัวเราก็ยังมีเข้ามาใหม่เรื่อยนะครับทุกๆวันนะครับเราก็จะมีเข้ามาเรื่อยทุกวัน นี่นะครับตัวนี้นะครับติดเชื้อติดสะดือนี่นะครับ นี่ครับรักตัวไหนชอบตัวไหนก็ทักไลน์หาผมได้เลยนะครับ แอดไลน์กันมาเลยครับหรือว่ามาดูกันที่หน้าฟาร์มก็ได้นะครับ วัวเราก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ ส่วน คอกนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่มาจาก ชัยภูมินะครับ เอฟ ซี มาจากชัยภูมินะครับผมได้ปิดการขายไปยี่สิบสองตัวนะครับนี่ครับที่หมายพ่นสีแดงๆไว้นะครับ ยี่สิบสองตัวเลยนะครับ ขายไปชัยภูมินะครับขึ้นรถ วันพุธนะครับนี่ลูกค้าบอกกลับไปล้อมคอกสัก สองสาม วันนะครับ ถึงจะให้เอาไปส่งนะครับชุดนี้ยี่สิบสองตัวนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ได้วัวยี่สิบสองตัวตั้งฝูงได้เลยนะครับ เบ็ดเสร็จพร้อมค่ารถค่าลานะครับแล้วพร้อมใบย้ายนะครับ นี่ครับแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ที่ผมหมายสีแดงๆไว้นะครับ เป็นเพศเมียทุกตัวนะครับไม่มีตัวผู้นะครับ เอาไปตั้งฝูงกันเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับ น่าเลี้ยงนะครับวัวรุ่นนี้ครับลงทุนน้อยนะครับ ลงทุนน้อย เลี้ยงต่อยอดได้สบายนะครับ สำหรับผมวันนี้นายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับขอขอบคุณลูกค้า ที่มาอุดหนุนกันตลอดนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ